เอาพูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะพี่แมนครับ
โอเคพี่ไนท์ใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นงานที่เราจัดประชุมทุกๆ 3-4 เดือนนะคะจะมีครั้งหนึ่งที่บริษัทค่ะก็จะมีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลแล้วก็วันนี้มีเปิดตัวสินค้าใหม่ค่ะ
อืม อืมอย่างตัวสินค้าใหม่เป็นอะไรยังไงบ้าง
แทบได้ว่าเปิดตัวบอสใหม่เลย
อาครับผม
เออ
ก็คือพี่แมนของเราบอส
ครับ
คุณแมนคุณบรอส
แมน
ก็คือเปิดตัวสินค้าใหม่ครับซึ่งเป็นตัวที่ เราสองคนก็ตั้งใจมากๆนะครับด้วยความที่ผมเองเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
ดวงตาอยู่แล้วนะครับด้วยความที่เราออกกองกันบ่อยๆทำงานอยู่กับแสงทำงานอยู่กับลมที่เราไม่สามารถควบคุมได้ปกติเวลาเราไปเที่ยวแบบเนี้ยครับพี่ไนท์เราสามารถใส่แว่นดำได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่ผมเองเนี่ยเวลาออกไปทำงานเนี่ยยิ่งทุกวันนี้เนี่ยมันมีหลายแพลตฟอร์มถ่ายวิดีโอถ่ายทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันห้ามใส่แว่น
อ๋อ
มันทำให้ผมต้องเจอกับสภาวะแสงเยอะ
ใช่ใช่
เลยทำให้ผมมีปัญหาดวงตาเขาเรียกว่าต้อลม แล้วก็ส่งผลต่อมาเรื่อยในเรื่องของตาแดงและตาเหล่ตาง่ายครับ
อืม
นะครับก็เลยทำให้เฮ้ย เรามันจะมีอะไรที่มันสามารถช่วยได้ก็เลยมาเจอกันเนี่ยแหละครับในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจขึ้นมา
อืม
ใช่ค่ะเริ่มต้นจริงๆอ่ะไนท์อ่ะทางบริษัท
อืม
อืม
Ultimate Product ค่ะอยากทำในส่วนของดวงตานานละบำรุงดวงตาเพราะว่าต้องเข้าใจค่ะว่าในส่วนของดวงตาจะไม่มียารักษาที่ตรงตัวแค่ยาแก้อาการแต่พอดีไนท์อ่ะก็ทำสินค้าขึ้นมาแต่พี่แมนอ่ะก็เป็นคนที่ทดลองอยู่แล้วสรรหาในสิ่งของดี
ครับ
อืม
บำรุงดวงตามันก็เลยมาให้พอดีกันแล้วว่าพี่แมนก็ลองไนท์ก็ลองแล้วเราก็
อืม
mix and match รวมกันว่าสารสกัดตัวไหนดีลองแล้วเป็นยังไง test เป็นไงจนเราสองคนเห็นว่าเฮ้ยมันใช่แล้วองค์ประกอบทุกอย่างครบแล้ว
ต้ม
องค์ประกอบทุกอย่างครบแล้ว
ต้นอย่าทำแบบนี้สิ ต่อได้เลยค่ะ
อา
ต่อได้เลยค่ะ
ครับ
อืม
องค์ประกอบทุกอย่างครบก็พอพี่แมนทดลองด้วยตัวเองผลลัพธ์ชัดเจนเราก็เลยเริ่ม launch product ออกมาค่ะ
อืม อย่างวาง
แซวอะ
ค่ะ
น้องแซว
<laughs> อย่างวางแผนในการตลาดยังไงบ้างครับสำหรับในปีนี้
ปีนี้ตัวตาเราพุ่งเป้าไว้ที่1,000 ล้านอยู่แล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้เรามีทีมที่พร้อมจะทำตลาดออนไลน์นะคะพร้อมที่จะทำการตลาดออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ TikTok
อืม
เอ๊ะเราพูดชื่อแบรนด์ได้ไหม
ได้ค่ะได้ได้
ได้เนาะ <laughs> TikTok Facebook นะคะที่พร้อมที่จะทำในส่วนของแอดออนไลน์ทั้งหมด
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็หลังจากนี้ก็คุยกับพี่แมนไว้ก็จะทำในส่วนของการเอาเนตการทำโปรโมทของพี่แมนในส่วนของออนไลน์ทั้งหมดที่เป็นสื่อต่างๆด้วยค่ะ
ครับก็คือเราลุยกันแทบทุกแพลตฟอร์มครับจริงๆก็กะว่าจะทำให้
อืม
ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยซึ่งมันดีเพราะว่าผมเป็นคนใช้เองเนาะอยากให้ทุกคนที่เขามีแบบเขาเรียกว่ามีปัญหาหรือคนที่รู้สึกว่าอยากจะป้องกันทุกวันนี้คนใช้ดวงตากันเยอะมากๆ
ใช่ค่ะ
อืม
ให้เขาได้เจอของที่ดีจริงๆก็เลยคิดว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถถ่ายทอดคือตัวผมเนี่ยถ่ายทอดได้ครับก็คิดว่าตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่สามารถมาช่วยในการตลาดของพี่ไนท์ได้เต็มที่
ใช่
อืม
ใช่ค่ะต้องบอกว่าพี่แมนเราสุดยอดมาก
ตั้ง ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งเป้าไว้เรามองทั้งปีนะคะก็มองที่ว่าอยู่ที่ยอดกลมๆค่ะ 1,000 ล้านกับดวงตาเลย
ว้า
ใช่แล้วเชื่อว่ามันเป็นไปได้ด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้เรามีนักธุรกิจเพราะว่าของเราเป็นรูปแบบตัวแทนนะคะตัวแทนที่พร้อมและยกมือบอกว่า จะขายในสินค้าของตัวตาเนี่ยก็คือเกินแล้วค่ะ
โอ
เหลือ้แค่เราทำสื่อสนับสนุนค่ะแล้วก็มั่นใจได้ว่ามันจะดีเพราะว่าหลังจากนี้คือพี่แมนทดลองทานเองพี่แมนบอกเล่าประสบการณ์ตรงเองเนี่ยค่ะแล้วตาเนี่ยต้องบอกมันสำคัญมากหาอะไรเปลี่ยนยากไหมคะยากยังไม่มีให้เปลี่ยนเลยดังนั้นแล้วตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็ติดจอติดโลกโซเชียลนอนก็น้อยตาแห้งตาอะไรเกิดขึ้นคือไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาคุณสามารถทานในการป้องกันได้ทั้งหมด
ใช่แล้วครับ
ทุ่มไปหนักไหมคะสำหรับการลงทุนในครั้งนี้ครับพี่แมน
ก็หนักอยู่ครับผมก็ต้องลุยครับลูกสองก็ต้องสู้ทุกอย่าง
เอ
อ่
นะครับจะมา
อ
า
แบบว่าเล่นๆไม่ได้แล้วนะครับต้องพร้อมลุยแน่นอน
ใช่พี่แมนก็มาเปิดบอกว่าเฮ้ยพี่ไนท์ตั้งเป้าเท่าไหร่ถ้าพี่ไนท์ตั้งเป้าหนักอ่ะแมนเล่นด้วยแต่ถ้าเป้าตั้งทำเล่นๆพี่แมนไม่ทำนะ
นะครับ อ่า
เออเล่นๆไม่ทำ
ใช่
อ่ะสุดท้ายให้ไนท์กับพี่แมนฝากเลยค่ะสำหรับแบรนด์นี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะก็ฝากในส่วนของ U-Proviw นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะเพราะว่าเป็นสินค้าที่เราสองคนใส่ใจและตั้งใจมากค่ะอย่างสินค้าตัวนี้ไม่ได้แค่มีสารสกัดที่ดีนะคะยังมีสารสกัดที่เป็น trademark สำคัญในเรื่องของดวงตาด้วยค่ะแล้วก็พี่แมนทดลองเองมาเรียบร้อย
ครับด้วยความที่ผมเองเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องดวงตาอยู่แล้วนะครับแล้วผมเองเนี่ยก็ใช้จริงนะครับแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอาอยู่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยากจะป้องกันรักษาดวงตาให้ดีขึ้นสดใสขึ้นเนี่ย ไม่ผิดหวังถ้าคุณมา U-Proviw ครับแน่นอน
โอเคครับเรียบร้อยครับ insert นะคะ
ขอบคุณครับ
insert เป็นภาพวิดีโอเลยค่ะ
ขอภาพนิ่งกล้องสีแดงค่ะหนึ่งสองสาม
ดูนะครับผม 1 2 3ครับ
ขอภาพนิ่งกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งงานครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ๆขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โดน